ขอเรียนเชิญศิษยานุศิษย์และสาธุชนทุกท่าน มาร่วมส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ด้วยมหากุศลอันยิ่งใหญ่ที่วัดแก่งหลวงจังหวัดกาญจนบุรีในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ โอกาสอันเป็นมงคลนี้ท่านจะได้ร่วมพิธีเททองหล่อ พระพุทธรูปปางเปิดโลก ความสูง สองจุดห้า เมตร นี่คือโอกาสในการเปิดดวงชะตา เปิดวาสนา และเปิดบารมี เสริมความเจริญรุ่งเรืองให้ชีวิตมั่งคั่ง ร่ำรวยเงินทองต้อนรับปีใหม่ที่จะมาถึง กำหนดการสำคัญเริ่มตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกา เก้าโมงเช้า เริ่มพิธีบวงสรวงครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที บ่ายโมงครึ่ง เริ่มพิธีเททองหล่อพระปางเปิดโลก เวลา สิบแปดนาฬิกา รับประทานอาหาร เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที หนึ่งทุ่มครึ่ง พระสงฆ์สวดเจริญพระพุทธมนต์ และต่อเนื่องด้วยพิธีสวดมนต์ข้ามปีในเวลา ยี่สิบสามนาฬิกา ห้าทุ่ม เพื่อสะเดาะเคราะห์เสริมสิริมงคลในชีวิต หากท่านสนใจร่วมเป็นเจ้าภาพหล่อพระหรือต้องการสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม สามารถโทรได้ที่ ศูนย์ เก้า สาม เจ็ด หนึ่ง หก สอง สี่ สี่ สอง หรือติดต่อทาง Facebook Fanpage วัดแก่งหลวง ร่วมบุญผ่านบัญชีธนาคารกรุงไทย ชื่อบัญชีวัดแก่งหลวงเลขที่บัญชี สาม ห้า สี่ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ แปด สอง ขอเชิญร่วมบุญอันเป็นมงคลนี้โดยพร้อมเพรียงกัน